สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาข้อมาไวไปไวนะจ๊ะเพราะว่าข้างๆบ้านเขามีเขามีงานกันจ้ะเพื่อนๆเขามีเครื่องไฟเออป้าอ้อยก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ค่ายอย่างเดียวค่ายสามกระถางส่งฟรีอีกจ้ะแต่วันนี้ไม่มีกระถางแปดนิ้วให้อะไอที่รวมส่งอะอืมมันหมด ป้าอ้อยก็จะมาค่ายกระถางปกติทั่วไปนี่นั่นนะจ๊ะแต่ว่าคือสร้างสร้างกระถางส่งฟรีถ้ากระถางแรกกระถางที่ซ่องป้าอ้อยข้อจากที่ค่าส่งเจ็ดสิบบาทเหมือนเดิมถ้าสร้างกระถางป้าอ้อยส่งให้ฟรีนะจ๊ะใครที่จะรับกระถางได้แต่วันนี้ไม่มีต้นละร้อยป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาททุกต้นกันแล้วกันนะจ๊ะใครนั่นแหละมาไวก็จะได้ไวจะมีแค่กระถางเดียวนะสำหรับคลิปวันนี้ที่ออกวันอาทิตย์นี่นะจ๊ะที่ลงวันอาทิตย์นี้นะไม่เกี่ยวกับคลิปอื่นนะจ๊ะ เรามาเริ่มจากต้นที่หนึ่งกันเลยกระถางละร้อยสามสิบบาทจ้ะทุกกระถางเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นบอนอะไรห้ายากห้าง่ายจะร้อยสามสิบบาททุกกระถางใส่ตั้งแม่ใส่แม่พันธุ์ทั้งหมด แล้วซ้ำกระถางส่งฟรีนะจ๊ะต้นที่หนึ่งนาย กระบี้นายร้อยจ๊ะนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาท กระบี้นายร้อยต้นที่หนึ่งหนึ่งร้อยสามสิบบาท ขันจมูก ต้นที่สอง ต้นที่สองอันนี้มีนามว่าแซนคัมแมนเพื่อนๆแซนคัมแมนนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจะแซนคัมแมนเนาะใคร ยังไม่มีก็ไปสะสม ต้นที่สามป้าอ้อยว่าน่าจะเป็นศิลาเพชรอันนี้เป็นบอนหัวของป้าอ้อยเองเนี่ยป้าอ้อยฟางไหวแล้วเข้ากระโพหัวไม่น่าจะใหญ่หรอกก็คือบอนเนี่ยที่ป้าอ้อยซื้อมาค่ายเพื่อนๆนี่แหละแล้วไม่มีใครเอฟป้าอ้อยตั้งไว้แล้วเขาก็ยุบยุบป้าอ้อยก็ไปเปลี่ยนดินแล้วก็ปลูกใหม่ก็เนี่ยเขาขึ้นมาเป็นแบบนี้นะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาท บอกให้ฟังก่อนจะได้รู้ต้นนี้ก็เหมือนจะอันนี้น่าจะเป็นคัดสมาธิ <laughs> อันนี้บอลป้าอ้อยนี่แหละมันยุบแล้วป้าอ้อยก็เออไม่ใช่หรอกอมพระผ่าเพื่อนดูนี่ฮู้ แม่มองนะคัดสมาธิอุ้ใบตะมุตะมิมันเพิ่งขึ้นจ้ะนี่เนาะหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะเพื่อนเป็นบอลยุบหัว แล้วก็ต้นนี้ต้นนี้ป้าอ้อยก็เอฟมาเพื่อนๆเอฟมาต้นละเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยมั้งแต่ป้าอ้อยค่ายร้อยสามสิบบาทจ้ะคุณรัตนาวุฒินี่เห็นปะจ๊ะ ว่าจะไว้ทำแม่พันธุ์นั่นแหละตอนนี้เนี่ยเนี่ยเปิดซี่เยอะเลยเห็นปะเพราะว่าป้าอ้อยว่าจะทำแม่พันธุ์แต่เนี้ยมันไม่มีมันมีต้นเล็กอยู่ต้นหนึ่งป้าอ้อยเอาไว้แล้ว ร้อยสามสิบเหมือนกันจ้ะ สร้างกระทั่งส่งฟรีนะจ๊ะ ต้นนี้เป็นไม้เก้าป้าอ้อยบอกแล้วว่าต้นเนี้ยไม้สวย อันนี้พี่กุลทองเป็นไม้แยกนอกแล้วก็มีลูกแล้วด้วยจ้ะอุ้ยยาขึ้นเต็มเลยนี่นี่มันแทงรอดไม้ใบไม้ ไอ้ใบเก้ามันก็เหี่ยวไงจ๊ะอันนี้คือใบไม้มันอยู่ในรอดเดี๋ยวป้าอ้อยหุบไว้ให้เวบนี่ เห็นไหมเลี้ยงจนกัดซี่ซ้วย ไอ้นี่แหละจ๊ะเนี่ยเขามีลูกเห็นปะ ป้าอ้อยแยกนอกมาแยกนอกมาจากต้นแม่ในกระถางพิกุลทองจะหนึ่งร้อยสามสิบบาท หนึ่งร้อยสามสิบต้นเนี้ย ป้อยไม่มั่นใจว่าจะเป็นเจ้าคุณพระขังหรือเปล่าก็นั่นแหละมันยุบแล้วมันก็เพิ่งโผล่ป้าอ้อยก็เอามามาแบ่งปันเพื่อนๆเนี่ยดูรากดิเห็นปะไม่รู้นะจ๊ะเพื่อนๆแต่ป้าอ้อยว่าใช่ว่าทรงใบอย่างเงี้ย หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันจำชื่อไม่ได้อะไม่รู้เหมือนกันเนาะเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ ต่อไป อันนี้คุณปัญจนึกเพื่อนๆคุณปัญจนึกนี่ คุณปัญจนึกเข้าจะเป็นอันนี้ มันเหี่ยวมันโดนแดดใบมันบางมันบางก็หนังไหม มันจะมีกระดูกเนี่ยอันนั้นไม่ชัดมันจะมีกระดูกซี่ขาวๆอย่างเงี้ยเห็นปะคุณปัญจนึกเนี่ยมันจะเป็นกระดูกข้าวนะจ๊ะเห็นปะอันนี้จะเป็นบอนห้ายักษ์อันนี้หมายแยกนอกนะแยกมาได้สักสิบวันแล้วมั้งเนี่ย คุณปัญจนึกจะเป็นไม้มีหัวนะแยกนอกมาจ้ะนี่ หนึ่งร้อยสามสิบบาท มันเหี่ยวน้อยโหกระเดดอย่างงี้เพื่อนๆและอันนี้อันนี้ในอันนี้มีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง เป็นไม้ชิ้นผ้าป้าอ้อยเองนะจ๊ะอันนี้มีนามว่านาลายอวตาร ใช่มีหู้นารายอวตารอ่านก่อนใช่จ้ะนี่นารายอวตาร เมื่อจะหมดเลยนะนารายอวตารป้าอ้อยเลือดยูซ่องกระทั่งป้าอ้อยต้องไปทำพันธุ์แล้วละจ้ะ นี่ให้ประจะมีหู้ใต้ใบนี่ทุกอันเลยพอป้าอ้อยเอามาผ้าตอนแก้มีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระทั่งนารายอวตารหนึ่งร้อยสามสิบบาท ซ้ำกระทั่งส่งฟรีนะจ๊ะซ้ำกระทั่งส่งฟรี ต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่าหนุมานเชิญธง อันนี้หนุมานเชิญธงมีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถาง ป้าอ้อยไม่มั่นใจว่า มันยุบแล้วมันโผล่หรือว่ามันมาอย่างนี้วะ <laughs> แต่มันมีซ่องต้นเพื่อนๆในหนึ่งกระถางจำไม่ได้จ้ะแต่เชิญธงต้นนี้ เชิญธงนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง ต่อไปต้นนี้คือลาซี่พฤกษก แต่เนี้ยใบแก้แล้วดึงทิ้งได้ไหม ดึงไปเลือดซ่องใบ ลาซี่พฤกษกจะนี่เห็นปะจ๊ะลาซี่พฤกษกต้นนี้ปอยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกัน ลาซี่พฤกษก ยับก่อน ต่อไป ต้นนี้คือ พรมฤาษีอุ้ยพรมฤาษีไม่ค่อยร้อยสามสิบ อันนี้ยักษ์เบญจกายจ้ะ ยักษ์เบญจกายต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเท่ากันหมดนี่ หนึ่งร้อยสามสิบเดี๋ยวข้อพูกก่อน รอดไหมมันโผล่มาไงจ๊ะ หนึ่งร้อยสามสิบบาทยักษ์เบญจกายซ้ำกระทั่งส่งฟรีจ้านี่หนึ่งร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆเห็นไหม นี่ยักษ์เบญจกาย ยักษ์เบญจกายนี่เป็นบอนซ้วยนะจ๊ะไม่ใช่บอนขี้เล่ ต่อไปมัคควานลังสั้นเพื่อนๆมัคควานลังสั้นมีลูกน้อยหนึ่งต้น หนึ่งร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆส่งฟรีซ้ำกระทั่งนะ ต่อไป อึ๊บ เศรษฐีสุพรรณเพื่อนๆเศรษฐีสุพรรณหนึ่งร้อยสามสิบบาทจะ สามกระถางส่งฟรี เศรษฐีสุพรรณ ต่อไป อันเนี้ยไม่รู้หรอกไม่ต้องถามจริงๆ เมื่อต้นนั่นแหละบอนเก้าไม่ทราบชื่อ นี่ ดูหู้ ไม่รู้กระดูกดำหนึ่งร้อยสามสิบบาท สามกระถางส่งฟรี แล้วก็นี่ต้นหนึ่ง นี่ก็เหมือนกันเดี๋ยวก่อน ใบมันเรื่องมันหมดอายุได้ข้อดึงก็ พวกตระกูลยักษ์เนี่ยมันจะเป็นเงี้ยเนี่ย ไม่รู้จริงๆนะจ๊ะเนี่ยกัตตี้อย่างเงี้ยนี่ดูหู้ เอาไปเลี้ยงเอาไม่รู้ชื่อ หนึ่งร้อยสามสิบบาทหู้ดอกหมากใบนี่ นี่นะจ๊ะนี่หนึ่งร้อยสามสิบบาท นี่แหละตีซูนสัตตาซูนอะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูก อึ๊บเดี๋ยวก่อน ต้นนี้จะ ต้นนี้คือนายเทน เดี๋ยว อึ๊บ ใบมัน ไอ้นี้เดี๋ยวปอยดึงให้ นี่ นายแทนจะหนึ่งร้อยสามสิบบาทนายแทนยูตับยูตับยูตับอืมนี่แหละบางระจันนะ <laughs> นึกชื่อไม่ออกหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะ แล้วก็ ต้นนี้ บอยจะข้อข้อยุซ่องต้นได้ปะที่ที่ราคาไอ้นี้ ราคาไม่ร้อยสามสิบเนาะเนี่ยที่ป้าอ้อยบอกอะมันชื่ออะไรวะ ไพ่รัตติกาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยว่ามันกัดซี่เนี่ยมันจะกัดซี่เป็นแบบเนี้ยมันจะกัดซี่สวยมันจะคล้ายๆพวก ห้องดันลุนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเออมันไม่ได้เข้าๆแอ็กแซกล็อกกระบอกแล้วอภัยรัตติการ ป้าอ้อยข้อที่เออร้อยสามสิบก็ร้อยสามสิบ ในในกันในในแหละอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทจะไพ่รัตติการหนึ่งร้อยสามสิบ อ่ะอีกต้นหนึ่งตั้มกระทุนโอเคไหม หนึ่งร้อยสามสิบจะทศกัณฐ์มีต้นเดียวนะไม่มีต้นอื่นนะหางสามตัดใจทศกัณฐ์หนึ่งร้อยสามสิบบาทจะอ่ะในเมื่อทศกัณฐ์ร้อยสามสิบก็ ผมหรือซี่ผมหรือซี่ไม่ได้หรอกป้าอ้อยไม่มีทำพันเอาไว้ก็ ห่วงแล้วก็ต้นนี้เดี๋ยว ป้าอ้อยดูตรงนี้แป๊บนึง รีบด้วยไงจ๊ะ อึ๊บ อืม พอเข้ามาป้าอ้อยก็รีบลุกมาแชบเลย ลุกมาแชบเลยรีบมาค่ายเลยเข้าเข้ามีเครื่องไฟไงเดี๋ยวมันไอ้นี้ เดี๋ยวมันดัง รีบทำ มาต่อ ทีละต้นเลยนะจ๊ะ อันนี้คือเจ้าพญานามื่นเพื่อนๆ เจ้าพญานามื่นนี่นี่นี่มีรอดนะจ๊ะหนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้ะหนึ่งร้อยสามสิบบาท เท้ากบิลพรมเพื่อนๆ เท้ากบิลพรม หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันจ้ะ แล้วก็ยักษ์ขมูขี้เพื่อนๆ ยักษ์ขมูขี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันจ้ะ อีกสองต้นคือพระยา ไม่ใช่ เกจุลามณีจะหนึ่งร้อยสามสิบบาทและ ปูข้าวหนึ่งร้อยสามสิบบาทมีอะไรแถมด้วยนี่ต้นหนึ่ง นี่ไม่ใช่หกลงนะจ๊ะนี่สะดือดำ เนี่ยปูข้าวหนึ่งร้อยสามสิบบาท เอาละจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆไม่มีวันนี้ วันนี้ป้าอ้อยมีบอนซี่สวยๆราคา เบาๆหนึ่งร้อยสามสิบทุกกระทั่งมาแบ่งปันเพื่อนๆนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจจะสั่งบอนซี่ป้าอ้อยก็สามารถโทรหรือ add ไลน์ที่เบอร์โทรป้าอ้อยป้าอ้อยจะขึ้นไว้ที่หน้าปกทุกวันเนาะเพื่อนๆคนไหนสนใจต้นไหนก็สั่งได้นะจ๊ะ วันนี้ในราคาโปรโมชั่นหนึ่งร้อยสามสิบบาททุกต้นเพื่อนๆสร้างกระทั่งส่งฟรีนะจ๊ะ เฉพาะคลิปวันอาทิตย์วันเดียวนะจ๊ะเพื่อนๆไม่ไม่รวมกับวันอื่นนะโปรส่งฟรีอ่ะ <laughs> วันนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีนะจ๊ะมีความสุขทุกๆคน ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า